สบาดีสบดีทุกทุกคดมอนกาสิมาคุดมัดนะทุกคนนะอัตโนมัติอสสบดีมาเอที่มันมัไปะมุดมัดนี่นะมอนีมาุดมัดล่สาสยเลยเนาะคือว่าสา มันลดแล้วสีสามสายท้งบาทน,นี่กเขาถมักคุดสามสามตดสามตดสองตดถ้าจึงสิคุดมันถาว่าเครื่อเดียวเขาบุดสาม <3 S 2> เ,เครื่อโมเมนสามเครื่อนมันก็ไดนุดบาทเดียวมันได้สามหัวอันนี้มันกวาสามหัวองแล้วทั้งบาทกวาดุดผมขวรสามเขาเขาคุดประมาณสองเครื่อขึ้นไปเครื่อหนึ่ง มันใหญ่ดีจังจคุดเขื่อ,ขอมัดสวยกันทุกคบตัวนี้ก็สิท้ายกันลูคเกี่ยวตังได้ตังยูงเนี่ยเคี่ยเคีนี่ออกแล้วตัวน,นี้นเคร่ตน,นี้มีสามเื่อแต่ว่าลงกบัวเดียวเ้างบานบนบุดหรอกนมันมงหญ่ไง

่้าวอยรจะไปลเะ็น oh, <theory> wow, oh ี <ann els> ่ย <ceu> ม oh, ันสกลแซ่บเว้ว่าจะมีนะครับพี่ครับมั้อครับเสอได้สุดเส่งว้าวฮ่าฮ่าฮ่าฮ่เกิดอรขึนแปดคนละ

นี่สิเดียวเพะมันเย็นปน้สิเดียวเล้วมนาหลไหลหัวในไหนสมสหัวนี่เดี๋ยวมันกอตายนะมันาหัวมันออกเลยมันเดินกับที่มันไหมันก็ตายเลยวัสดีหักคนนี่มันจะคนเมันเดือ Walk out, runnnê Walk out, có mùi này. Ah, à, bọn lại. Tô tận nơi. Tô tận nơi, đi, rồi, đi. Tô มันมันมอป็นลหกอดดอกแต่ว่จอบมอนเป็นเองมันบ๊ะแมนนี่ตัดมือจะซีดอยู่ใเอะมือตอนนี้มาจับนี่บอลแล้วมีอีกมีอีกมีกรตุวเดียวไหนวะไแล้วนี่สิกระตุ้วกูมาจับพี่ไม่ดไปเป็นอะไรตัวมันจะปุ่ย่างเนาะ กิไม่จับนี่ได้เะยืดไปแลยนะมันควรดีเสียใช้แขันมือที Blaze ่ตัวแข็งเนาะ้าแผงเด้อปุดขันมีทลุ

อยู่ที่หัวมันเหลืองทุกคนแล้วกคนปีใหม่ดนะเอาออกเพราะเก่ามันมันจะมันจะฉีงามันเ่เป็นใหม่นะอะหัวเก่ามันะตัวเก่ามันกกูรปีทีแล้วะะนี่มใหไงปีทีแล้วนี่มใหญ่เนาะพอมยิงแกยิงหัวญ่ยิงรุนนะี็ดทานนงเลยมใหญ่เนาะ Hoa hát phí như thế này. Mày xem của mùa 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 mùa

ดีดีเนาะเนี่ยต <ừ> ้องกดอะไนะดีด <ừ> ีต <ừ> ้องสังเกตดีเนาะมันต้องใส่เมี่มันต้องใส่เมี่ยมให้จังสีจสีจังสีจังสีอ๋อแป้งนะมันใหญ่ไม่แฟนไม่แฟนตัวนี้ของแป้งไม่เอาว่าอะไรยังไงนะข้วโพกหัวหลุกวมัดทำกินสบายดีเกับพุทธนะกินังไลยกินสุดได้ xem đi gin mặt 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 nó mặt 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 nó, mặt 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 มันีบมันจะนกแรงมันเทเบื่อชง่วอะมันเดลือมามันกุงเทบแนี่มันมันมันดาวเลยมันกุงเทบบนีมันยู่ปาเลยทุกคนอันนี้ือยู่ในโรงงานกุงเทบจุกกงเีมันกุงเทพมันละมันมันบันนอกเด้นหมมันในเมืองอขอยู่โอ้ยซอยแบบ มันต้องมีบาดเมันต้องมีบาดเจ็บและซานทีไกินะอืมวเก่ามยปีได้นเหี่ยวนี่ยต้องเอาองตัวนี้เพื่อต้นปรงไม้มะกิดสเงาโอ้โมนต้องเอพวกเก่ากินอะไรมันจะเอาอาพร้อเอาทิมนะโอทิมก้อยเป็นหักษาหักษาแมันก็บอกเอากนอาหาร Qua nó nha gọi cho phi đấy kiện mặt nha phi a nó phi nha phi nha phi Nó kín nha này nha phi nha xám nha phi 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 con มัดนนี่แบสสีนะสีหมวกสีขาว,วอ้ดีหน่อ,อนหนึ่งมึงหมวกแบบบางๆาดนะตีดดูห่ยี่ได้บานสุตหรอครับบ้บสุดจะได้กับ,บูสุดเอ้าเอาออกรถนา่เลยมันเหี่ยวแล้วพรมันเถงและมันแต่แตผุดปีกายที่ได้อะ ยกดเสียมาไปฟังอยู่ละวุนมกืนแล้วเวห็นหายนาคาแห่น่าเนีะทุกคนเนาะเพราะว่าปาดเพียงนี่เนาะดีกว่าเอาปิ้นาอ่ะถ้าชื่นใจได,ได้ทุกคนเลยว้ยังบามันบุมันวุน้นเนอก ทุกคนมือ้อกันเด้อหนึ่งสองาทุคนมือคนนี่นะรนี้นะมือนี่มันยังบวเบิสมีเลยทุกคนเี่ยังเสิลงไห้อยู่แต่ว่าเ้ามาขุดที่ม่เนไมจะพอดีอะแต่ขยันอยเดี๋ยว่ดวหมามาทุกคนดีว่าเนาะแบบมื้สินะดูดิแกแบบนิวมือเนี่ยทุกคน แบบหนงมือบ้าสไงกูไงกูแค้นหได้จริงแบบแบบนี้นะทุกคนแบบมือเขาเฉยเฉยนี่เลยงดีแล้วงัอยได้ทุกคนงัดงัน,นกหมเอาไปกินตอนพิมาเอาไปกินตอนสงการนะจิไแล้ว ตอนนี้กินไปวันนึ่งกี่มสักคน <c oughs> นี่มันแตกเดีมันจญาตัวเองนมันจนยาตัวเองแหด่ดาวทำผีกินนึ่งอ้ที่ลาลตาีครับถึงกินทุกคนมาเลยอาเบิ้งน้มานานันแดงอุ้ยจันรอโลจวะเนี่ยโต่ไก thẹp rồi nè đi ta à, nó có sổ nhọn này, ho mặn đi nhấp tay nhọm nó à mà mình. Hốt mà แบบมืดนะทุกคนนะเเห็แบบมือหนักห่อยแบบค้องกระสกง่อยหนวกนวี่ยนี่อ่อนทอนอะเนี่ยเนี่ยนีเนี่ยี่อไปใันน้งหน่อไปนี่ปนัาเป็นนอาอาไาไมหนเอาไปอหาไปเนหอกอาาออหากานั นีโคตฮะีทกคนเมื่อจะจะเป็นซีมัวคุณพักถึงงามมนเล่นวะไหนเนวเเ่นงามกูโม่ <c oughs> ทำปุมได้หน่อยเล้วเนี่ยแต่อยู่สามโลนัาสะุมได้หน่อยคุ่อ้ยอดีเนาะอ้ันฟลาเกิงกูนี่ไปเป็นสีหันโลเป็นกวนอะนี้เนาะพราะว่ามันได้กินมันได้กินมันได้กินห้ำกินหมาวนะกินหัวน เขาจะอ่อนเขาเลยซ้วนสมัดแ้ามันสวนมันสีมันจะไม่มีแบบนีรลายอ่อนอ่อนมันหันนั่งแล้วอ่อน,นเลยค่ะน,นี่อ่อนเหมือนใหญ่น้องทุกคนนะอันนี้คืออยู่ในอันนี้นะทุกคนนะตาเราเน่ยมัมนจะเป็นเกาะนะจ๊ะเป็นเกาะเกาะอีกที่เป็นอีกนะ กางที่เป็นสีโ <c oughs> พไ่หก็ยัมีแ่สีมืดจีนีกนาทุกคนนะเดี๋ยวเซตยังได้กินเหมแ็แดงแล้วถาบึงติดตามนาทุกคนเนาะถาบึงไปน้ำกันเาไปเปหนึ่งตนี่านึ่งในต้่านนกระไร้าไปอยากกินยังจะเห็ดไป <c oughs> นี่ครับนหนาวเขาไม่เห็นหนาวลด้วงนเห็น สีสันขอมักสีมันงามแต่ว่ามันสีแสบซําหํามันบ่เมื่อนี้มากินหมัสมก็ได้ว่าไม่พอยาพูดพูดหรอกมันมีคมได้ก็มันเทียนเนาะเคยเมียนปนงไง ล้องะจงมัย่เก็ซับกินเท่าไร่ซบนี้ซับนถามแลีว่ามันฉิบตายปะนี่มันจงเหบอกไงขนะจงเห็นนหัไงเนาะแต่ว่ารซับไหเมียล่ะจงะซับเป็นถอนเป็นถอนเป็นถอนจงใหมันใหญ่าบมันไ่่ใหญ่เลยมนไ่ม่ใหญ่้มันยังเป็นนักยังปลายมันใหญ คนหยาดแบบตินตีนแม่ดินยังมันน่าเเสีเนาะจะเป็นไปแบบงวนนักมวยเนาะเบอ่งเ่าจะกินจะจะหักไ่กว่ามือมือมบิงสายสายก้อีก้อยหน้ากลางีเนี่ย แยบปะถาบานตอนเห็ดย่งกินหมูแดงนะิดนันนะ <บา S 2> ดัะัเหรละมันเหมือได้ดาเยี่ยสห้องคอมีดน่อยเพื่สิดีกว่านะมีนอยมันบาเพรามีน้นำหนักไม่มไงมันเหมือนเนี่ยมันปลาไรงนั่นนเป็นยางนะ ขูดเอาขนาดไงบวกล้วนว่าจะเอาเนี่ออกแลเาตัวนี้ออกคนมันนะเอาตัวอันนี้ไม่นตัวุนซีนะซีมันตะวงามนะสีหมวกไ่แตนไงว่าทุกคนนี่ใจก่อนนี่ได้กินหัวสมนีดีใจ่าใหญ่เนเปีทบีดอยู่บ้านไดกันเด้กินสมนีก็ดีใจเขาะเขาเขเคยได้กินเนาะเขาเคยกินต่วันในป่าทันเทียนมันเคยกินล ออบัดมันคือเั็เน,น,นอ่ะบัดท้วหนหานล้วมันซะก่อนเขาพอคอยปลูกมีอยู่ปกกลูกมันเพื่อสมัยก่อนสมัยก,ยกย่อนอยู่เพื่อนยาคับนี่ทำมันหนียอนย่ำนาวหนีต้องเอาไมมงก,กิ์ย่ำนี่มีมงก,กิแ์แซ่บอ่าอาบน้ำเนี่ยเพราะเราต้องอาบน้ำเนาะเต้นขึ้นมากทาแต่ท้าในขามแล้วหย่อมกินในขามเพื่อนหน้า ไม่มาคำ้ำแต่รอแล้าเ่้พน้าเฮากินมาคำ้ำยาเขียวย้ำขู่เก็บขู่เก็บก้อนสิไปยามหม้อย่างในมิตรบาลนั่งนั่งนุกเขานั่งคนค่ไปนั่งคนปินมิดปินมิดัวน,น,นี้หน่อยถืมอมอ่องมอง่องสองม่องสองหุ่นขาสองหุ่นแปด นน้นเนาะอืมที่อย huh ่างพมเนีาใส่มองหุ่นหาสงหุ่นแปดมองซ้เนี่ยกับบันไดพืี่หัวปจักไหรวะลมบดมันินัปวดตเองดเปียนรงปิดแพ้ปยมันปวดเองยัง ก็จะเป็นยาเนาะเพื่อนนี่ยะเป็นยาเนับวกระเพาะอีนั่งไง่เดียเดี๋ยวนเป็นยามันเป็นยางเนี่ยเป็นเพอวอ่าเพราะว่ามันจิพปัวกระเพาะได้แกงชนสมัยก็เสี่ยเหอมันเนี่ยพอเห็นเพื่อนน้ำมาเข็ดใส่แกงจืดทเห็ดกิดขิดกับเ้าแกงชนสมย ชุดปึงมสองปุ่มโทรศัพท์อางมดทุกปุ่มที่มมดดทนหม,ดส,มดสัมผัสมันสัมผัสได้ินไปทัวสจมันร้อนสดจมัน้นมันแห<อ> <c oughs> ้งมันไวจุกรอเห็นยังนันทุกคนทางไสอดนะทุกคนนะ

เทปัวใหญ่กันนะทุกคนไครว่ากรุงเทพไม่มันเนี่ยของแท้นะทุกคนเนี่ยมันกรุงเทปอันนั้นเข้ามาจากบันเนออันนี้มันอยู่ในกรุงเทปได้ไหมครับอยู่อาของเข้ามาจากจากต่างจังหวัดมันมั่นอะไรเนี่ยมันอยู่ในกรุงเทปเขาไปปลูกอยู่ในกรุงเทปมันคนเขาก็ปลูกด้วกันไหนครับคือเฮาเนี่ยใช่ปลูกให้เงื่อนเขา เขาที่ว่ามีวิธีดินมันเป็นวันหวางในการลงเทบอาจจะไม่น้าเขาก็ได้คือขาวๆเห็นอยู่นาจะมีอยอ่นะมีชวนพักชวนยังสรอยพอดีเดกคนกินมือตัวเองนะไรเี้ ยังเป็นออกคาวอยู่ <S <S เขาก็นั่งออนนลยอ้าออนๆเลยเป็นไมผู้รีเลยนะเป็นไมผู้ดิแบบเสียงหกผู้ดีนะหันม,ม่ก็เลยเขียนร้องไมนอ่อนนะแล้วก็เขาเนะี่ยแล้วหมอเขาออเขาาหนึ่งกินแล้วนอ้องเราตะหน่อยใส่จังิง khẩu của đấy Tôi không. Ừ. Tắt con chị lại nào lại Phán mà lắng một còn có gì mà Thế thì chị ông tôi cái nào là tôi xoay ตัวคางนอ่งบนเขาโตครับมันจตัวเองมันจะเดแบบนี้ม an ันบเขาเรือครับมนมีมึอไแบบ้สมีช่องข้ามมันมือมนเาฝันไปอ้ยโทรศัพท์กั้สุดต๊ะใช่สิทุกคนโทรศัพท์โต๊ะกมยืนจริงเยแทบจะสูญหมดเย อีกสเตอนนี้เปนสเากัน,ก,นกินมูเวหลอกสองนมนท่านกินขาเบียวมูก,มววกินได้ขาได้กับในในวเว 恭喜你！<music> <music> แข็งอะยรเป็นไรอะไรเป็นไรให่หัวใจเอาออค่ะน้องควบมปะไเต็ม้อเต็มเสือขอยกนอย่เพ่เ็มปลนดีมสิเดยมีข้าวปลงยตจะวงตัวลงทอมมีข้าวเป่นนะสวัดีสิบหกทำใสุด គួយនឹងមកប៉ាបងរីកតែសំរុងរបស់ខ្ញុំមានរកយ៉ាងមួយឈូកនៅខាងក្រោមឈូកក្រខអង្គលីនឹងនោះនេះបើឃើញខា3ព្រៀងក៏ក្រអឺបងហើយទៅពេទ្យមកអីហ្នឹងមកមកខ្ញុំថាគេទៅពេទ្យមក ท่านมา